<coughs> โอเคแนะนำตัวเลยครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
รออยู่ รออยู่
อ้าวสวัสดีครับ ชื่อปาร์ตี้ครับ อ่า
เดี๋ยวคิวผู้ชายเปลี่ยนใหม่
อ้าว
ครับค่ะค่ะ
ค่ะ ไม่ มันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
เรื่องมาจังครับ เดี๋ยวครับ
อ่า โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อมาจากไหนอยู่เคยทำหน้า
เออ
YouTube อยู่อะไรจะมาทำอะไรในแนวนี้จัดสามสองหนึ่ง
อืมอืมอืม อืม สวัสดีค่ะ ชื่อปาร์ตี้ค่ะ มาจาก มาจากท้องแม่ค่ะ Channel YouTube ชื่อเกียนคิเลตสตูค่ะทุกคน อัดอยู่ค่ะ เอาลง YouTube กูแน่ค่ะ แป๊บค่ะ เปิดง่ายค่ะ นี่ค่ะ วิ่งมาปามันนี่เลยค่ะ เดี๋ยวดูนะว่ามันวิ่งเร็วหรือเปล่านะคะ คนที่ใช้หน้าไม้มันวิ่งแบบ จู๊ดๆเลยเหี้ย นี่ไงสัตว์ <laughs> หลังค่ะ จะมาทำทำแบบทำอะไร <laughs> ทำทำงานอ่ะ เออ ถ่ายถ่ายคลิปลงใน Channel Spirit of
เกมเมอร์เกมเมอร์
of Gamer Tv
บอกได้ดีคลิปอะไร
ฮะ
บอกได้ดีคลิปอะไร
คลิปเกี่ยวกับเกม X-shot ค่ะ
อืมนะฮะเกมนี้อยากหลายคนอยากให้ผมเล่นนะครับแต่ว่าไม่เล่นแล้วเออเลยเอาแม่นี่เอาเอาอีเนี่ยมาทำแทนนะครับ
โอ้ทำไมพูดงี้อ่ะ
ขอโทษครับ
เออ ดีมาก
โอเค พอแล้ว
อืม
มาคุยต่อแล้ว
โคตรเร็วเลยนะ
มันมันมันกดจบคลิปยังไงวะ
อ้าว
เออใช่